รู้สึกตัวทันทีนะครับ แต่ก็สายไปซะแล้ว เพราะว่าตอนนี้ลิโทสนั้นได้อยู่ในมือของไททันไปเป็นที่เรียบร้อย ไททันเทอร์มิสนั้นได้ปรากฏตัวออกมา เพื่อจะมาชิงตัวลิโทสโดยเฉพาะ และเป้าหมายในครั้งนี้ก็คือให้ไอโอเลียนนั้นตามไปช่วยเหลือนะครับ ถึงจะมีการต่อสู้เล็กๆขึ้นบ้างนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นผลอยู่ดี โดยเทอร์มิสได้บอกว่า เธอนั้นจะดูแลเด็กผู้หญิงคนนี้ให้เอง ขอเพียงให้ไอโอเลียนั้นไปยังฝั่งนู้น ไอโอเลียที่พยายามร้องตะโกนนะครับ แต่ก็ไม่สามารถจะช่วยลิโทสเอาไว้ได้ ลิโทสนั้นได้ถูกพาตัวไปยังปราการแห่งโคนอสเป็นที่เรียบร้อย ไอโอเลียนั้นได้ตัดสินใจว่าตัวเขาเองนั้นยังไงก็ต้องไปยังปราการแห่งโคนอสเพื่อจะไปชิงตัวลิโทสกลับมา ถึงจะรู้ว่ามันเป็นกับดักก็เถอะ ถึงคามิวจะพยายามห้ามนะครับ เพราะว่าการไปฝั่งนู้นก็เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าจะห้ามยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นผลอยู่ดี เพราะว่า